สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเบนอีกแล้ว วันนี้จะเป็น EP แรกของการเป็นศิลานีสำหรับเรื่องทางบ้านที่ส่งเข้ามานะคะ จาก Instagram เดี๋ยวจะขึ้นให้ จะเป็นเรื่องจริงทั้งหมด นี้จะเป็น EP แรก เป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ของแต่ละคน แล้วพี่จะมาทำคลิปและตอบข้อความให้ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าใครจะส่งเรื่องราวมาใน Instagram พี่ พี่จะไม่บอกชื่อและจะไม่บอกข้อมูลอันใดๆทั้งนั้น เพราะว่าจะเอามาเป็นการพูดคุยให้คำปรึกษาและกรณีศึกษาให้กับเพื่อนผู้หญิงคนอื่นด้วย จะได้ไม่มาพลาดแบบเรา และขอบคุณมากๆที่ส่งเรื่องราวเข้ามากันเยอะมาก แม้จะส่งเข้ามาถามเข้ามาปรึกษาก็ตาม แต่รู้ไหมหนึ่งก้าวพลาดของพวกคุณหนึ่งเรื่องราวก้าวพลาดของพวกคุณ มันจะ save ชีวิตลูกผู้หญิง ผู้หญิงไทยหรือคนอื่นได้อีกเยอะมากๆ บุญกุศลอันเนี้ยมันจะช่วยให้พวกเธอได้เจอแต่รักดีๆ และเรื่องดีๆในชีวิต เริ่มด้วยดราม่าอันดับแรกเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยนะ อ่านให้ฟังเลยนะ มีปัญหาเครียด เครียดมานานอยากปรึกษาค่ะ พอดีกลับเมืองไทยปี 2019 พี่สาวเสียชีวิตเสียใจมากๆ เครียดหนักหน่วงจากลูกด้วย เครียดหนักหน่วงห่างจากลูกด้วย เดี๋ยวใหม่นะ เริ่มนะ เดี๋ยวจะอ่านขออนุญาตอ่านให้ฟังก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาตีความกันว่า อะไรที่เราพลาดไป มีปัญหาเครียดมานานอยากปรึกษาค่ะ พอดีกลับเมืองไทยปี 2019 พี่สาวเสียชีวิตเสียใจมากๆ เครียดหนักหน่วง เครียดหนักห่างจากลูกด้วยจนวันหนึ่งผ่านไปไม่ถึงปีรู้แล้วว่าไม่รับความใส่ใจจากสามี และเป็นฝ่ายเดียว เป็นคนเดียวที่ติดต่อสามี จนสุดท้ายแกไปหย่าให้ใบหย่าสามีไปหย่าให้โดยที่ไม่มีเราในรัฐรัฐหนึ่ง ก็คือศาลเนวาดานี่แหละ NV น่าจะเนวาดา เราถือสองสัญชาติไทยใบหย่าระบุว่าเราไม่ต้องการอะไร เราเป็นแม่ full time ตอนอยู่อเมริกา ปีที่แล้วกลับเยี่ยมลูกด้วยเงินของตัวเอง เห็นชัดว่าสามีกำจัดเรา แต่ต้องการลูก ไม่มีการส่งเสียเรา เราเยี่ยมลูกก็เห็นว่าเป็นเด็กเปลี่ยนไป เข้าใจหมดว่าโดนหลอกโง่ โอเค หยุดไว้ตรงนี้ก่อน เขาไม่ส่งเสีย เพราะในใบหย่าระบุว่าเราไม่ต้องการอะไร เข้าใจไหม เมื่อไหร่ที่เธอเซ็นใบหย่าหรือใบหย่าระบุว่าไม่ต้องการอะไร นี่แผนสูงนะ ผู้ชายแผนสูงนะ เพราะว่าไม่ต้องการอะไร ถ้าการไม่ต้องการอะไรเขาไม่จำเป็นต้องส่งเสีย แต่จริง ๆ แล้วสามีภรรยาที่แต่งงานกันหลังหย่าผู้หญิงควรจะได้เงินนะ ควรจะได้เงินไม่ว่าเธอจะทำสัญญาหย่าไว้ก็ตาม เมื่อไหร่ที่การหย่าเกิน 10 ปี เขาต้องเลี้ยงดูเธอนะ เขาต้องเลี้ยงดูเธอจนกว่าเธอจะมีสามีใหม่ หรือเธอจะยืนได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะผู้หญิงที่เป็น full time mom หรือว่า stay home mom หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ทำงานเลย และช่วยงานบ้านมาตลอด อันเนี้ยผู้ชายยิ่งต้องจ่ายเลย เขาเรียกว่าเงินค่าอะไรเมื่อกี้ยังพูดอยู่เลย แต่พอเปิดกล้องมานึกไม่ออกแล้วเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเป็นค่าเลี้ยงดูฝ่ายหญิงนั่นแหละ ถึงผู้ชายจะเอาลูกไว้เลี้ยงเอง ก็คือผู้ชายไม่ต้องจ่ายค่า child support จำไว้นะ ค่า child support กับค่า child support ค่าดูแลลูกกับค่าดูแลเมียนี่คนละค่ากันนะ ถ้าเมียหย่ากับผัวและเอาลูกมาเลี้ยง ผู้ชายต้องจ่ายสองค่านะ แต่ถ้าผู้ชายเอาลูกไว้ แล้วเมียแยกออกไป ผู้ชายต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้เมียนะ ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้เมียนะ โอเค อันนี้เขาไม่ได้อะไร เพราะตอนที่ศาลตัดสินในใบหย่าบอกว่าไม่ต้องการอะไร เพราะฉะนั้นใครที่เจอใบหย่าตัดสินว่าไม่ต้องการอะไร เพราะฉะนั้นจะมาหวังทีหลังว่า จะมาหวัง แบตหมด เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน จะมาหวังทีหลังว่า โอ๊ย เขาต้องส่งเสีย เขาไม่ส่งหรอก เขาวางแผนขนาดนั้น ให้เธอไม่ได้อะไรแล้ว แบตหมด ก็เลยต้อง transfer ข้อความเข้าอีกเครื่องหนึ่ง ต่อไป แล้วถ้าเกิดมันมีกฎหมายระบุไปแล้ว ผู้ชายเขาไม่จ่าย เพราะเขาแผนสูง เขาวางแผนไว้แล้ว ต่อไป ขอย้ำอีกข้อหนึ่งก่อนจะอ่านต่อ ขอบอกไว้เลยนะ ใครก็ตาม ถ้าเกิดมีการหย่าหรือตกลงค่าสมบัติหรือเงินที่ต้องได้ ให้ระบุลงไปใน paper ให้ศาลตัดสินหรือให้ทนายเป็นคนเขียนลงไปหรืออะไรก็ตาม อย่าเชื่อคำผู้ชาย แม้ตลอด 20 ปีเขาจะดีกับแกมา แต่วันไหนที่หย่าเขาเป็นคนอื่นไปแล้ว แกเชื่อฉัน เขาเป็นคนอื่นไปแล้ว อย่างโง่เหมือนฉัน ฉันเคยโง่ ฉันเคยเชื่อว่า โอ๊ย เขาดูแลฉันดีมาตลอด เราดีกัน เราไม่ได้ทะเลาะกัน เราแค่หย่ากัน เพราะว่ามันมาจุดถึงทางที่แบบเราคิดไม่เหมือนกัน แค่นั้น แล้วเป็นยังไง คำพูดมันไม่สามารถวายกลับมาได้ คนเราพอมันไปมีเมียใหม่ ไปมีแฟนใหม่ มีคนมือที่สามเข้ามา มันไม่น่านั่งสนใจหรอกว่ามันสัญญาอะไรกับแกไว้ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองหรือผลประโยชน์ เป็นลายลักษณ์อักษรดีที่สุด แล้วอย่าเสียประโยชน์ตัวเอง บางคนบอก โอ๊ย ผัวหย่า เคยเซ็นสัญญาไว้ แกต้องศึกษากฎหมายก่อน สมัยนี้มี ChatGPT มี Google หาไปเลย จริงๆ ต่อให้แกจดสัญญาก่อนหย่าไว้ มันยังมีทวิตของกฎหมายบางอย่างที่แกควรจะได้อยู่ อย่างน้องคนนี้ตอนเขาพิมพ์มาแรกๆ เขาไม่ได้บอกเขาแต่งกี่ปี แต่ฉันถามกลับไปว่าเขาแต่งกี่ปี 20 ปี 20 ปี กฎหมายอเมริกาน่ะแก สมบัติหารสองแล้วนะ สมบัติหารสองแล้วนะ ถึงไม่หารสอง สมมติเขาเขียน สมมติ อันนี้ฉันไม่รู้รายละเอียดทั้งหมด แต่ฉันจะเอาเรื่องราวมาคุยกับพวกแก สมมุติว่า โอเค เขาไม่ได้มีสมบัติมาก่อน ไม่มีการทำสัญญาก่อนหย่า รายได้ระหว่างทำงาน มีการซื้อบ้าน มันต้องขายหารกันแล้วนะ 20 ปีมันต้องขายบ้านหารกันแล้วนะ ต่อให้ผู้หญิงไม่เคยทำงานเลย ยิ่งผู้หญิงไม่เคยทำงานเนี่ย ผู้ชายต้องรับภาระหนักเลยนะ ค่าเลี้ยงดูนางหลังจากหย่าเนี่ย รู้ปะ ผู้หญิงคนนี้เสียประโยชน์มากๆ เพราะไปอยู่ไทยช่วงนั้นเข้าใจได้ คนเรามันมีภาวะสเตรส ภาวะเครียด ญาติเสียอะไรเสีย โอเค อ่านต่อ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ หย่าโดยไม่มีที่ถือสัญญาสองสัญชาติหย่าระบุว่าเราไม่ต้องการอะไรเป็นแม่ full time แต่อยู่อเมริกาปีที่แล้วกลับเยี่ยมลูกด้วยตัวเองเห็นชัดว่าสามีกำจัดเราและต้องการลูกไม่มีการส่งเสียเราเราเยี่ยมลูกเราก็ใช้เงินตัวเอง เด็กเปลี่ยนไป เข้าใจหมดว่าโดนหลอกโง่ มานาน ถ้าพี่สาวไม่ตายคงไปทาสอยู่อีกนาน หลังปี 2019 ผ่านไปทำใจได้หมดเห็นทุก pattern ของชีวิต เรานี่โง่เก็บตังค์จะไป testify ที่ศาลเนวาดาไม่ทราบพอจะมีคนรู้จักไหมสำหรับ low income มันน่าจะมีทนายฟรีให้ปรึกษา เขาอยากใบหย่าอเมริกาให้แต่ใบหย่าไทยไม่มีเขาบอกเจ้านะบอกหน้าที่เขาจบตามกฎหมายไทยหรืออเมริกา ถ้าผู้หญิงไม่มีงานทำหรือรายได้ต่ำเขาก็ยังต้องเลี้ยงดูจนกว่าเราจะได้ผัวใหม่ เขาหย่าเรา แต่ลูกอยู่กับเขา เขารอเวลากำจัดเรามานานเข้าใจตอนนี้อยู่ไทยไม่มีการติดต่อ เราเองที่ติดต่อ เข้าใจตอนที่อยู่ไทยไม่มีการติดต่อเราเองที่ติดต่อ ผ่านไป6 ปีกว่ายังเหมือนเดิมไม่มีใบหย่าไทยเราพึ่งตัวเองมาตลอดถือสองสัญชาติ โอเค แล้วพี่ก็ถามไปติดต่อทนายฟรีมีนู่นนี่นั่นโอเค แล้วพี่ก็ถามเขาว่าแต่งงานนานกี่ปี 20 ปีค่ะ ฝ่ายชายน่าจะอ้างว่ามีชู้ แต่ถ้าไม่มีหลักฐานเราฟ้องกลับมาเมืองไทยเพราะพี่สาวตายค่ะ ปี 2019 ทนายฟรีดำเนินเรื่องนานไหมคะ เรื่องไทยบินไปแล้วเนวาดารวม hotel ถูกๆ พร้อมค่าเช่าหรือสามารถติดต่อได้ทุกที่เนวาดาค่ะไม่จำเป็นต้อง อันนี้ขออ่านผ่านๆนะเขาแค่ถามขอความช่วยเหลือ โอเค ผู้ชายตัดทุกอย่างเขาได้ลูกไปเขาไม่เป็นไรได้บริราคาแพงนู่นนี่นั่นขอบคุณคุณเบนซ์ชอบฟังคุณคลิปอ่ะโอเค อันนี้ผ่านไป อันนี้ผ่านไปโอเค กลับมาเรื่องราวของเรา ผู้หญิงไทยจำไว้ ผู้หญิงไทยจำไว้ แล้วนี่ไม่ใช่เกิดกรณีของน้องเขาคนเดียว เพราะฉันเห็นมากับสองลูกกระตาฉัน แล้วคนรู้จักฉันเลยไปไทย ได้ไม่ถึง4 เดือนมาฝั่งนี้ ผัวมีเมียใหม่ ผัวมีเมียใหม่ พยายามยื่นเรื่องหย่าที่ศาลแล้วก็ทำอย่างคนนี้เลย ก็คือพยายามจะไม่ให้อะไร เพราะกฎหมายอเมริกา มันเรื่องการดูแลผู้หญิงหรือ support ผู้หญิงมันลดค่อนข้างแรงมาก แต่เนวาดาฉันไม่รู้กฎหมายที่แน่ชัด เพราะตอนฉันหย่าฉันอยู่แคลิฟอร์เนีย แล้วต่อให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เธอไม่มีทนายเธอไม่มี income เธอไม่มีอะไรเลย เธอหาทนายฟรีได้ ทนายฟรีโดยเฉพาะผู้หญิง ฉันแนะนำไว้เลยมาดามทั้งหลายถ้าอยู่ในภาวะลำบากตอนนี้ มันมี Women Shelter มันมี Women Center มันมีมูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิง มันมีกฎหมาย มูลนิธิพวกนี้ยิ่งเขาช่วยคนเยอะ ยิ่งเขาดังเขายิ่งได้เงินบริจาค เพราะฉะนั้นมันจะมีเยอะมากที่เป็น shelter ที่จะช่วยผู้หญิงที่โดน abuse หรือผู้หญิงที่โดนเอาเปรียบ หรือผู้หญิงที่โดนสามีทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็ตาม ยิ่งกรณีนี้มันเป็นการโดนหลอกให้หย่าเลย แล้วขอสักทีเถอะบรรดาเมียไทยทั้งหลาย เวลาไปไทยอ่ะ แกจะไปอะไร6 เดือน เข้าใจอย่างกรณีน้องเขาไม่โทษ ไม่โทษเลย ไม่โทษเลย เข้าใจว่าบางทีมันมีความสนิทกับที่บ้านพี่สาวกำลังจะเสียนู่นนี่นั่น แต่เธอต้องอย่าลืม เธอต้องอย่าลืมว่าครอบครัวเธอเองก็มี อันนั้นคือครอบครัวก่อนแต่ง อันนี้ลูกผัวคือครอบครัวเธอนะตอนนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าน้องเขาแต่ให้ทุกคนเข้าใจไว้ก่อน ต่อไปนี้ถ้าใครที่ฟังอยู่และกำลังมีผัวเป็นฝรั่ง หรือกำลังใช้ชีวิตกับสามีอยู่ไม่ว่าจะญี่ปุ่นจีนไทย หรืออะไรก็ตาม เธอแค่ตอนเช้ามันเดินออกไปทำงานกลับบ้านมาตอนเย็นแกยังไม่รู้เลยมันไปเจอใครกี่คน และแกเล่นไปอยู่ไทยจะ5-6 ปี ไปเล่นอยู่ไทยจะ4 เดือน 3 เดือน 5 เดือน 6 เดือน แกคิดเอาเองแล้วกัน แกเปิดโอกาสให้มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้เลย อย่างคนที่ฉันรู้จักไปไทยแค่4 เดือนกลับมาผัวมีคนใหม่เลย อันนี้ความคนจะเหี้ยมันก็เหี้ย คนมันจะไปเหี้ยแกไปอยู่10 ปีก็ไม่เป็นไร แต่ทางที่ดีการที่เราป้องกันไม่ให้มันเกิดมันดีกว่า บอกไว้เลย คนจะเหี้ยไป2 วันมันก็เหี้ย แต่ถ้าเรามีวิธีป้องกันและป้องกันไว้ให้เหตุมันเกิดมันดีกว่า อย่างกรณีน้องเขาเสียดายที่ปล่อยเวลารอถึง6 ปีก่อนจะมา certify หรือก่อนที่จะมาฟ้องคืนอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะอย่าเสียผลประโยชน์ ฉันเป็นคนหนึ่ง เหตุผลที่ฉันเอาน้องเขามาพูดเป็นดราม่าแรก เป็นเรื่องแรก เป็นเรื่องจากทางบ้าน หนึ่ง ฉันเป็นคนหนึ่งที่ช่วงที่ว่าเลิกกับพ่อของลูก หรือช่วงที่อยู่ในการ process ตัวเอง อยู่ในช่วงหนึ่งเพิ่งคลอดลูก มันมี postpartum มันมีความเครียด มันเรื่องลูกนู่นนี่นั่น ไม่เคยเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่เคยเลี้ยงลูก เป็นลูกคนแรก มันหลายอย่างเข้ามาในชีวิต มันไม่มีพลังในการทำอะไรเลย มันไม่อยากทำงาน มันไม่อยากดิวกับปัญหาอะไรเลย ฉันปล่อยให้ปัญหามันกาลากาซังทับถม ทับถม ทับถม จนมันจากปัญหาเล็กๆ มันกลายเป็นปัญหาใหญ่ ฉันเข้าใจ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ฉันเลือกปัญหานี้มาอันดับแรก มันเหมือนความรู้สึกตัวเองที่อยู่ในช่วงที่แบบเราเครียด เราสูญเสีย และเราไม่อยากดิวกับอะไร เราไม่อยากทำกับอะไร แต่วันนี้ที่พูดเพราะอะไร เพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเวลาเจอปัญหาลุกให้เร็ว ลุกขึ้นมาสู้กับมันให้ตายกันไปตั้งหนึ่ง สู้กับมันให้มันรู้กันไปเลย ไม่แกอยู่ก็ฉันอยู่ อย่าปล่อยให้ปัญหามันกะลากระซัง เพราะนี่ตัวฉันเองเลย ฉันรู้ตัว ตัวฉันเองเลย ฉันเพิ่งแก้ปัญหาหยกๆไปเมื่อเช้า จากปัญหาที่มันกะลากระซังมานาน ฉันถึงบอกว่าเนี่ย อย่างปัญหาเนี่ย หยุดสักที ไอ้ที่ไปเมืองไทยที 6 เดือน 5 เดือน ไว้ใจสามีแต่งกันมา 20 ปี ยิ่งแต่งกันเยอะ ยิ่งความห่าง ความซาบซ่า ความเป็นคู่สามีมันยิ่งน้อย อันนั้นยิ่งน่ากลัว แกรู้ป่ะ อันนั้นยิ่งน่ากลัว มาดามทั้งหลาย ฉันเตือนพวกแกไว้เลย คนบอก บางคนโอ๊ยแต่งมา10 กว่าปี 20 ปี 30 ปี ผัวเป็นคนดี ผัวไม่นอกใจ ไปอยู่ไทยไม่เป็นไรหรอกช่วงนี้อ่ะ มันห่างกันแล้ว มันอยู่กันมานาน แกอย่าไว้ใจใครตัวฉันเอง ฉันยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย